สวัสดีครับ วันนี้จะมาเป็นแนวพูดพูดนะครับ เป็นก่อนที่จะขายกล้อง Nikon D หกร้อย นะครับ ผมก็ใช้มา ห้า ปีแล้วแหละนะครับ ก็เห็นข้อดีข้อเสียกันมาพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับตลาดมือ สอง แล้วกันเนาะ มือหนึ่งเนี่ยก็เห็นแต่ หกหนึ่งศูนย์ แล้วแหละ ข้อหนึ่งนะครับ คุณภาพไฟล์นี่แหละที่ทำให้เขายังซื้อขายกันอยู่ได้นะครับ แล้วก็เขาเป็น full frame นะครับ ไฟล์สวยที่ ไอ เอส โอ สูงก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยิ่งเปิดด้วย Lightroom เนี่ยเรียกว่าใช้หากินได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ที่กล้องยังอยู่ในตลาดได้ก็คือยังมี Ecosystem ที่ที่ยังอยู่ไปได้สักพักหนึ่งนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตลาดกล้องก็ผันผวนเนาะก็ไม่รู้ว่า Nikon เขาจะเป็นยังไงเหมือนกัน นะครับสำหรับใครที่อยากประหยัดงบนะครับ ผมก็ยังแนะนำเลนส์พวก D Series นะเออมันไม่มีมันไม่ค่อยมี YouTube พูดถึงเรื่องนี้ก็คือผมรู้สึกว่า เลนส์ตระกูล D Series เนี่ยยังเป็นเลนส์ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะครับ ถ้าคุณอยากจะจ่ายเงินในงบประมาณ ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ได้เลนส์ห้าสิบ กับ แปดสิบห้าอย่างเงี้ยกับ D หกร้อย สักตัวก็เป็นตัวเลือกที่ดี ถัดมานะครับก็คือเรื่องที่เรื่องใหญ่สำหรับ D หกร้อย ก็คือระบบออโต้โฟกัสนะครับ มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณลองไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆอย่างเช่น ดี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมันคือมวยคนละรุ่น เออ ดี เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเรียกว่าแก้ปัญหาที่เกือบทุกอย่างที่ Nikon เคยมีปัญหานะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ดี หกร้อย เองก็มีดีในตัวมันแหละ ถ้าคุณรู้จักที่จะปรับตัวอย่างผมเองก็ใช้จุดกลางจุดเดียวครับ ใช้มาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเลย แล้วก็ทำงานไปผมว่าเป็นร้อยงานแล้วแหละนะครับ ยืนยันว่าเขาเขาทำได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรู้ใจแล้วก็พยายามฝึกฝนให้เข้ามืออะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ย ดี หกร้อย อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าทำงานทั่วไปถ่าย portrait อะไรเงี้ย เรียกว่าโอเคนะครับ สำหรับข้อสามนะครับ ฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีในตัวนี้ที่สุดนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า One Click Zoom นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็น Full Frame Nikon ทั้งหมดที่มีในตลาดทุกตัวมีนะ <laughs> คือเจ้าตัวนี้ไม่มี หกหนึ่งศูนย์ ก็ไม่มีนะครับ One Click Zoom ก็คือ One Click Zoom คือประมาณนี้ครับ สมมติว่าเราเปิดมาแล้วเราก็ คลิกทีเดียวแล้วมันจะซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ play play รูปแล้วกดเข้าไปก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ หกร้อย ไม่มีนะครับ ถ้าคุณจะซูมภาพแบบเนี้ย เวลาคุณถ่ายงานมารูปหนึ่งคุณจะต้อง กดย้ำๆเข้าไปแล้วก็เพื่อดูแบบนี้ นะครับ นี่คือฟังก์ชันที่ผม คิดว่าเขาควรจะมีให้นะครับ แต่ว่า ก็ยุคนั้นน่ะมันมันก็พูดยากนะมันหลายปีละ <laughs> โอเค เรื่อง ที่สี่นะครับ เรื่องที่คุยกันเยอะสมัยที่กล้องออกมาใหม่ก็คือเรื่องฝุ่น นะครับสำหรับผมตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วแหละนะครับใครที่เป็นห่วงก็ไม่น่าห่วงหรอกมั้งเพราะว่าคือมันผ่านมา นานแล้วแล้วจริงๆเหมือนจะมีข่าวว่า Nikon เองก็ fix ก็ทำการซ่อมจุดนี้ตั้งแต่ยุคที่แบบเป็นล็อตท้ายๆของ Nikon น่ะจนเขาต้องออกรุ่น หกหนึ่งศูนย์ มาเพื่อแบบจะได้จบๆไปอะนะครับผมเองเนี่ยใช้จนเป็นแสนบางทีเพิ่งไปเปลี่ยนชัตเตอร์นะครับ ผมกลับชอบเหตุการณ์นี้ซะด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ถ่าย portrait อะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครถ่าย land ถ่ายอะไรเนี่ยก็พยายามเปิดกระจกเป่าบ่อยๆนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ ห้า ก็เป็นคำแนะนำส่วนตัวจากผมแล้วกันนะครับใครที่มีอยากจะเอา D หกร้อย สักตัวเป็น body สำรองเองก็ตามเนี่ยผมแนะนำว่าคุณหาเลนส์คู่ใจสักตัวหนึ่งนะครับอย่างผมก็เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเลนส์ Tamron สามสิบห้านะครับเป็นเลนส์คู่ใจของเจ้า body นี้ก็คือคือหาเลนส์ที่ใส่กับเขาแล้วอ่ะมันพลาดน้อยนะครับก็คือ fine tune เขาด้วยนะครับใคร fine tune ไม่เป็นก็ลองหาคลิปใน YouTube ดูส่วนตัวเนี่ยเวลา fine tune ผมจะใช้วิธีการคือไปเดินถ่ายอ่ะแล้วก็ปรับจากตรงนั้นเลยนะครับเราก็ซูมดูว่าเออผมผมว่าเออแบบค่าเนี้ยพอดีพอดีอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้ถ่ายชาร์ตเหมือนกับในคลิปนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าระยะที่เราใช้อ่ะมันมันมีไม่กี่ระยะหรอกนะครับคือสมมุติว่าผมชอบถ่ายคนสามสิบห้าห่างสามเมตรอะไรเงี้ยผมก็เดินเดินไปถ่ายแล้วก็ปรับถ่ายก็ปรับนะจนได้นะครับก็ใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ค่าอันนี้ก็เอามาแชร์นะครับมันอาจจะไม่มีถูกผิดอะไรโดยสรุปก็คือถ้าใครจะซื้อตอนนี้ราคามันก็ไม่แพงแล้วแหละนะครับประมาณหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับแต่ว่าข้อที่ผมว่าคุณควรจะรับได้ก็คือระบบออโต้โฟกัสกับฟังก์ชัน One Click Zoom คือสองอย่างนี้จริงๆถ้าเกิดคุณรับได้อะคุณก็ก็ซื้อได้นะครับผมยืนยันว่าซื้อได้เพราะว่าฟังก์ชันอื่นมันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรนะครับก็นั่นแหละที่ผมอยากจะบอกส่วนผมเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังสับสนนะก็มีเพราะว่า Nikon Z เนี่ยก็ผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ผมก็ชอบคอนเซปต์เขานะผมชอบไฟล์ผมชอบออโต้โฟกัสทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็อย่างอย่างที่รู้ก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ็กซ์ คิว ดี หรือว่ารอราคาโดยรวมอะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาซื้อกล้อง D หกร้อย นี่ก็ขอบคุณมากครับผม